ทดสอบทดสอบ หลังจากหยุดหลายเดือน ตั้งแต่ฤดูทำนาจนเกี่ยวข้าวเสร็จ ทดสอบใหม่อีกครั้งนะคะ นักเรียนต้องเริ่มเรียนใหม่ นี่เลยค่ะ ราชวัตร ไม่ได้ทำนานก็ความจำเสื่อม เสื่อม เสื่อม ต้องมีโพยนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องมีโพยค่ะ ไม่งั้นทำไม่ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ ลายเขา จะเป็นดอก ก็มีขาดบ้างนะคะ หลังจากที่ม้วนเก็บไว้นาน 4-5 เส้น ก็โอเคนะคะ ไม่เยอะ